สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า ครับ หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้นะครับ วันนี้ก็รายการแรกเลยนะครับ องค์แรกเลยนะครับ พระสมเด็จนะครับ เก่าๆเลยนะครับ พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยนะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปครับ พระสมเด็จครับ มีเจ็ดชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดชั้นนะครับ มีรอยนิ้วมือบางๆนะครับ มีเม็ดมวลสารก้อนใหญ่นะครับ มีรอยแตกลายงานะครับ ไม่ใช่รอยแตกของพระนะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปครับ พระสมเด็จอีกแล้วนะครับ เป็นพิมพ์ พิมพ์พระประธานนะครับ คมชัดลึกนะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปครับ พระสมเด็จนาคปกครับ ปิดทองมาด้านหน้านะครับ ด้านหลังเป็น เป็นช้างนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ พระขี่ช้าง นเรศวรขี่ช้าง อะไร เอ่อ เผด็จศึก องค์นี้คิดสองร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ผิวหิ้งเลยครับ พระปากน้ำ พระปากน้ำรุ่นสี่นะครับ หลังยัน ติดหน้ามีหน้ามีตาติดเลยนะครับ ผิวหิ้ง คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อดินผสมผงครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับ องค์นี้คิดสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จวัดพระพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ มีรอยหลุดของมวลสาร มีคราบ มีมีเหมือนคราบกุนะครับ วันนี้คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระพุทธไม่รู้ที่นะครับ เนื้อ เหมือนเนื้อผงใบลานนะครับ หรือว่าเนื้อผงคุกลักไม่แน่ใจนะครับ คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ ไม่ทราบที่ครับ รายการต่อไปครับ พระปิดตานะครับ หลังค่อมนิดๆเนื้อโลหะผสมนะครับ ด้านล่างมีอุดทองแดง เนื้อเก่านะครับ เก่ามากเลยนะครับ ผมคิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ลูกอมลงรักนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ มีคิดสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งแต่งเก่านะครับ กิ่งไม่ดังแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นแต่งมาจากหุ่นเดียนะครับ แต่งแบบนี้ โลหะผสมนะครับ น่าจะเป็นออกสำริด องค์นี้คิด หกร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระกริ่งเหมือนกันครับ องค์นี้กิ่งไม่ดังเหมือนกันนะครับ หนาๆล่ำๆใหญ่ๆนะครับ องค์นี้คิดหกร้อยพร้อมส่งนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามกันนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งไลน์มาตาม คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้คิดสี่ร้อยพร้อมส่งนะครับ สนใจองค์ไหนแคปรูปส่งผ่านมาทางไลน์ได้เลยครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ นี่เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ เนื้อโลหะ กระไหลทองนะครับ ผิวหิ้งมาเลยครับ องค์นี้คิดสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ ไม่ทราบวัดนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ครูบา ครูบาหิน ครูบาอะไรไม่รู้ครับ มองไม่เห็นไม่ได้พกกล้องมาครับ ครูบาทิน อินโชโต วัดโพบัลลังก์ ปีสองห้าหกห้านะครับ องค์นี้คิดสองร้อยพร้อมส่งนะครับ เพื่อนๆสนใจ องค์ไหนสามารถแคปรูป ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ แอดสามารถแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า ครับ หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code นะครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ